คู่ใช่ไหม้าเหมือนกันจริงเหรออันนี้แค่ตาเดียวใช่ไหมแล้วตาไม่ใช่ตาคมกับตาเดียวรูู้บอกเลยครับได้ครับนะขอบคุณนะคะไอ้ปลาดบต้องบอกอย่างนี้นะครับอกนะแวได้ครับงั้นยืมีก่อนนะสวัสดีครับผมผม ิมมี่รู้จักกันในฐาน,นะจิมมี่จิมอยนะครับผมเป็นหนึ่งนักแสดงดูบันดิกนะครับก็วันไดเราได้รับโอกาสดีๆได้มาเล่นเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ t h เดอ x t เน็ n ก e ครับผมอ๋มอสวัสดีนะครับผมโอมกริดนะครับผมก็กาจะเป็นชื่อจักใหม่กัใครหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เจนซีก็แค่จะขอฝากนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็ได้โอกาส ดีมากๆเลยนะครับที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องความฝ้าเกียรเือนนะครับผมแล้วบทเป็นเททายนะครับผมแล้วซีนี้แล้วบทเป็นรามินครับผมครับผมเก่งมากเรื่องนี้เป็นไงครับสำหรับคู่เลยโอ้เจอกันตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าต่างต่างอะไรกันก็จริงๆแล้วเหมือนเรามาเจอกันตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องได้รับเล่นเรื่องนี้ครับผมก็โอ้ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงตอนแรกๆเลยที่เรา ได้เล่นเรื่องนี้ตอนนั้นก็พี่ออฟโทรมาแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเราแล้วก็จริงๆอ่ะความกดดันค่อนข้างเยอะมากเลยครับเพราะว่าเราก็หายการจากการแสดงไปนานเหมือนกันตอนนี้ก็เหมือนมีถ่ายแค่เรื่องเดียวคือเรื่องซอมบี้เบอร์ที่เป็นของดวงดิเหมือนกันของมายเรเหมือนกันก็จริงๆแล้วว่าเราตื่นเต้นมากๆกับตื่นเต้นจริงๆอ่ะ <c oughs> ไม่ได้ตื่นเต้นกับการถ่ายแต่ว่า <c oughs> ตื่นเต้นกับตรงนี้ <c oughs> ตอนเล่นนะจริงๆแล้วตื่นเต้นกับการที่เราจะต้องได้รับบทของรามินด้วย <c oughs> เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความท้าทายแล้วก็เป็นบทที่น่าจะเรารู้สึกว่าชีวิตนี้เราคงไม่ได้เล่นเรื่องนี้เลยไม่ได้เล่นตัวละครน,นี้ <c oughs> ในในแนวๆนี้ยเพราะว่ามันจะมีความต้องเหมือนใช้อินเนอร์อะไรบางอย่างที่ที่เรา เหมือนปกติในชีวิตประจำวันเราจะไม่ได้ใช้อะไรย่างนะครับอาจจะต้องไปจูนอินตัวละครก็ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต้องทํากันบ้านหนักมากแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็ค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับว่าตัวละครตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ยังไงก็เราจะสู้ให้ถึงที่สุดครับนี่น่ารัก่รับเป็นพี่ครับเออเมื่อพี่สู้แล้วแล้วน้องสู้ตองยังไงบ้างก็จะสู้ๆเหมือนกันนะครับผมก็ อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกเลนะครับว่าเออรามินกับเอทยก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับใช่ครับก็เป็นยังไงบ้างตอนแรกรู้สึกไงตื่นเต้นไหมตอนตอนตอนแรกอตอนที่แบบเฮ้ยเราจะได้เรื่องนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าเจอจิมมี่ตอนแรกก็คือวันที่ถ่ายไพลอตเลยใช่ก็จิมมี่เป็นกันเองมากเลยนะครับแล้วก็เข้าหาเราฟองมากเลยคือตอนแรกอ่ะเรามีความประหม่าเลยครับสูงมากเลยแล้วพอเจอจิมมี่ปุ๊บจิมมี่เข้าหาเราแล้วก็ เป็นตัวเองได้เลยไช่เลยเป็นตัวเองได้เลยนะใช่ครับก็แล้วก็ตอนที่ไปถ่ายพลอตก,ก็สนุกมา,มากๆแล้วหล,ลังจากนั้นเราก็ได้จับจิมมี่มาเรื่อยๆแล้วก็วได้สนิทกันมากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเข้ากันได้ดีมากเลยนะก็ตื่นเต้นแล้วก็จะตั้งใจสู้ๆต่อไปครับวิจริงๆอยากวกมาพูดถึงเรื่องวันแรกที่ถ่ายเนาะที่ถ่ายพลอตกันแล้วเรารู้สึกว่าโอมมาถึงเราเข้าเซตปุ๊บอะ แล้วโอมก็ถ่ายได้เลยเพราะว่าตอนพายล็อตเรามันนานมากแล้วอะแล้วเราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวกันได้ยังไม่มากถึงขนาดนั้นเราก็ต้องแบบเข้าคาแรคเตอร์เลยแล้วเรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่มีความเจนสนามอยู่ในระดับหนึ่งเข้ามาแล้วก็แล้วก็มันดูแปลกไหมชอบทำมาเจนสนามจริงเหรอมันดูแปลกเหรอไม่แปลกมันแปลกเพราะวาันทำที่แบบเท่อะเจนสนามเฮ้ยมันดูโปรเฟชชั่นแนลนะแต่เรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่ไม่ได้ต้องมาไม่เราไม่ต้องมา มีอะไรละมาจูนอินกับการทํางานเยอะอะหน้ากล้องเรารู้สึกว่าพอกล้องขึ้นปุ๊บอมทําได้เลยอะแล้ววันนั้นอมทําได้ดีมากมากอันนี้าาก,ก็นนกจะเป็นเพราะ่มาบอกไปเคยาาก็จะเป็นเพราะว่าจิมมี่เขาแต่ว่าส่งอะไรไปเขาให้กลับมาได้หมดเลยจริงเหรอเป็นเหมือนกันนะเป็นคนที่รับรับส่งได้ดีเหมือนกันถ้าในสเกลที่ใหญ่ขนาดเลยครับเป็นเรื่องแรกครับแต่ว่า ที่ผ่านมาแล้วก็มีประสบการณ์การแสดงมาบ้างจากค่ายเก่าๆคนดังะทคู่เลยก็จริงแฮชแท็กวันนี้ก็ต้องเป็นฟอร์มยักษ์อย่างที่พี่สีบอกเรารู้สึกว่ามันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นเลยว่าพี่ออฟตั้งใจมากๆแล้วก็ทั้งพี่4ีนูนนิวตั้งใจมากๆ ซึ่งจริงๆสองคนนี้ระดับความระดับความใส่สุดในงานของเขา่าเขาใส่สุดอยู่แล้วทุกทุกเรื่องหรือทุกทุกอย่างในทุกทุกงานอยู่แล้วครับ <S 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 มันเป็นเราที่เราต้องตามเขาให้ทันตามพี่ออฟให้ทันตามสีนุ่นนิวให้ทันตามทุกทุกคนถึงหรือแม้กระทั่งนักแสดงที่เขาเป็นนักแสดงผู้อาวุโสนหน่อยหรือว่าเป็นอย่างพี่บอลชรที่มีประสบการณ์ในการแสดงมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเหมือนต้องพุชตัวเองขึ้นมาให้ให้เทียบเท่ากับเขาให้ได้แล้วก็ ยังไงล่ะต้องพยายามทําให้ได้เทียบเท่ากันเราจะได้ออกมาให้ได้ตามที่ทุกคนคาดหวังไว้ครับ้เา,าเป็นโอมโอม,มันมันก็้า้าจะถามว่า,ากดดันมันก็ก,กดดันเยู่อนกันแต่ว่าเราก็พยายามที่จะไม่โฟก,กัสในเรื่องของความกดดันในแง,ง่ลบขนาดนั้น mm hmm. อยากโอมเลอยากที่จะแบบรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับการ เดินดูสิ่งใหม่ใหม่ที่เราไม่เคยได้ทำมากกว่าเ่ราะว่าถ้าเรากดดันไปถ้าเราแบบกดดันตัวเองไปมันก็อาจจะเป็นผลเสียก็ผลดีก็เลยอยากที่จะแบบสนุกสนุกมากกว่าครับครับแต่วเรื่องนี้เป็นดิจิลาด้วยทั้งสองคนใช่ครับโหฟันดาบสุดยอดเลยครับการเล่นกีฬาเป็นไงสิพี่สุดยอดไปเลยครับแล้วอ๋อถ้าเกิดว่าเรื่องฟันดาดบเรารู้ส <c oughs> ึกว่าเราเหมือนต้อง ต้องเรียนเหมือนตอนเรียนนี่นี่เลยอะ่ะเรียนนาฏศิลป์กับกับเรียนอ่มวยเอ้ยเรียนกระบีกะกะบ่กระบองใช่ไหมพอดีนะฮะก็ม,มันเหมือนแบบว่าการฟันดาบจริงๆแล้วอ่ะที่เราเห็นอะ่ะคือมันไม่ใช่การฟันเฉยๆเพื่อเอาเอา,เอาชนะผู้ต่อสู้เพื่อฟันให้โดนอะ่ะ<ม>แต่มันคือมันมีค่าของมันเนาะคือคือคือเบสมันต้องดีใช่มีการวางเท้าวิธีการจับดาบใช่ก็คือครั้งแรกที่เราได้ไปลองกระดาบ เราก็รู้เลยนะครับว่าแบบเราต้องมีเพิ่มความแข็งแรงของช่องล่างมากกว่านี้ครับใช่คือตอนแรกคิดว่าแบบพันดาบไม่ใช่ปวดแขนเอาง่ายแต่ว่ามันปวดขาปวดขาครับเหมือนเราต้องย่ออยู่ตลอดเวลาก็เป็นชาเลนจ์ที่นอกจากเรื่องการแสดงแล้วก็ยังมีเรื่องมิติอย่างเช่นเรื่องการที่เราต้องจูงิงกับกีฬาด้วยแต่ว่าจบเรื่องนี้ไปก็คือกีฬานี้ได้อะอันนั้นให้ให้พี่ซีเลยครับพี่ซีพี่ซีบอกว่าเนี่ยโอ้โหผู้ผม อันนี้ครูปันดาบนะโอ้ครูผมเดี๋ยวผมจะนี่เลยมีชุดอะไรบ้างครูแนะนาผมหน่อยผมจะซื้อแล้วเดี๋ยวเล่นกลับมาเรียนต่อผมจะกลับมาเรียนต่อผมจะโอ้โหเอาไปแขวนไว้ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบมากครับผมเขาชอบอะไรเขาชอบอะไรแบบนี้เนาะเขาดูชอบชอบขี่ม้าชอบปันดาบชอบอะไรที่แอ่เป็นเจอแอ่เป็นเจอหน่อยใช่ใช่เอาไป่ส่นันแล้วเราล่ะก็ชอบเหมือนกันชอบเนาะชอบชอบอยู่ครับผมชอบอยู่ชอบอยู่แบบ นั่นแหละครับสนุกสนุกเออ ก็สำหรับผมเป็นทีนี่นะครับก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราด้วยนะครับเป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเล่นคู่กันนะครับผมก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมในทางพวกเราแล้วก็อยากจะขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับผด็กนักแสดงคนอื่นยนะครับครับผมฝากด้วยครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอเดืน next print นะครับผมจะตั้งใจทํางานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ตามที่ทุกคนคาดหวังให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ